อามึกอาหน่อยโทรมาบอกลุงชาติแต่งของเด้อสิพาไปเที่ยวอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีสิไปเยี่ยมไปยามน้องแทนใจว่าซั่นเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าโยนขึ้นรถหาแนวอยู่แนวกินขึ้นรถนำกินไปนำทางอามึกก็เหยียบจวดแป๊บเดียวกินข้าวบ่ทันอะเหมิดกองอยู่ฮอดอำเภอม่วงสามสิบบ้านน้องแทนใจเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ไปฮอดน้องแทนใจก็ย่างนำหน้าดากมุ่นลิงคิงลิงคิงไปว่าเราต้องไปทำกับข้าวที่บ้านสวนด้านล่างนะฝนตกเศร้าใหม่ๆทางเป็นหลุมเป็นบ่อย่านรถตู้ลมขี้ตุ่มแม่นิชากับอาน้อยและขนเสบียงใส่ซาเล้งตึงเคิงตึงเคิงไปถามหมูข่อยอยู่บ้านสวนพุ่นละพี่น้อง <laughs> น้องแทนใจกับผ้าเลาะแก่นั่นแก่นี่คำพอดีเลยพากันว่าสิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู้กันกินแนวกินมื้อนี้ก็ว่าสิเฮ็ดเมนูกุ้งเผาแล้วก็ต้มยำกุ้งซึ่งเป็นกุ้งกาฬสินธุ์ที่ข่อยขนมาแตะบ้านพุ่นละพี่น้องอันที่จริงข่อยก็บ่ได้เอามาหลายเด้ข่อยใส่น้ำแข็งห้องก้นหลายๆ <laughs> เปิดขึ้นมาให้มันเห็นว่ากุ้งเต็มโฟมมันนะ <laughs> อาน้อยก็จกกุ้งออกจากโฟมไปล้างแล้วก็มาแยกออกให้ข่อยแกะเปลือกเตรียมต้มยำแล้วก็เจ้าของจักเสียไปทางใดบูหาขาตะไคร้ทางใดแล้วมาหาต้มยำแนวบ้านสวนบ่อืดพี่น้องอีหยังเพิ่นก็หาเก็บเอาข้างหัวข้างสวนนี่แหละ <laughs> อาน้อยก็เอากุ้งไปใส่กะละมังคลุกเกลือแล้วก็เอามาให้ข่อยเป็นผู้ย่างย่างกุ้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอากาศอบอ้าวอย่างแฮงจักเหงื่อไหลไคย้อยจักอีหยังต่างๆนานาแต่ว่าย่างออกมาก็สวยงามน่ากินน้องแทนใจบอกว่ากุ้งกาฬสินธุ์อร่อยมากว่าซั่น <laughs> กุ้งย่างกับต้มยำกุ้งก็แล้วแล้วมื้อนี้มีต้มไก่นำพี่น้องคุณยายน้องแทนใจต้มให้กินบอกว่าเป็นต้มไก่สูตรดอยชาติได้ยินซื้อก็อยากสิกินทันทีจับเอาขาไก่ขึ้นมาแหนมาที่นี่ <laughs> เนื้อไก่เปื่อยๆต้องกินกับน้ำจิ้มสูตรของคุณยายเท่านั้นถึงจะอร่อยและแซ่บเข้ากันขนาด <laughs>